สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ชื่อพี่เอ๋นะคะ วันนี้คุยกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ อาจจะใช้คำถามเป็นการถามแล้วก็การสะท้อนนะคะจะตอบอะไรก็ได้ไม่มีถูกไม่มีผิดวันนี้มีเรื่องอะไรที่อยากจะคุยคะ
กำลังอยากจะเริ่มต้นสตาร์ทอัพทำธุรกิจส่วนตัวว่าก็รู้สึกว่ายังไม่กล้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของลูกก็คือแบบพูดอะไรเขาแบบจะเหมือนคอยแบบขัดแย้งกับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพิสูจน์ตัวเองได้อะแล้วตัวเราได้อะไรคะ
ถ้าพิสูจน์ตัวเองได้ตัวเราได้อะไร เป็นคำตอบที่ตอบยากมาก
ฟังดูเหมือนโบกำลังรู้สึกผิดกับตัวเอง เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เป็นความฝันอันเนี้ยมันมีความสำคัญกับชีวิตคุณคิวมากน้อยแค่ไหน
สำคัญมากครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นธุรกิจอะไรใหญ่โต
ที่สัมผัสได้ถึงความรัก ที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา ในตัวแม่คนหนึ่งที่มีกับลูก
จะบอกว่าไม่เคยมีใครพูด แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเองก็รู้สึกว่าได้คุยกับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเราได้ก้าวอ่ะ เราก็ควรจะต้องไปได้ตามที่เราอยากไป รู้สึกดีครับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีใครมานั่งคุยกับเราแบบนี้ แต่พอวันนี้มาได้คุยอะไรที่มันลึกขึ้นก็รู้สึกแปลกใจ ครับ
ตอนนี้รู้สึกไงคะ
โล่งนะ น่าจะทำนานแล้วนะ
คือผมแค่อยากรู้ว่าพี่ทวนมาทั้งหมดตอน5นาทีสุดท้ายแบบเฮ้ยพี่จำทั้งหมดที่ผมพูดได้จริงๆด้วย ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
นี่เป็นจิตวิทยาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
กระบวนการที่พี่ทำเรียกว่า Life Coaching อะค่ะหรือโค้ชชีวิตอะค่ะมันเป็นการพาให้คนคนหนึ่งอะไปสู่อีกจุดหนึ่งอย่างที่เขาต้องการหาคำตอบด้วยได้ด้วยตัวเองโดยพี่ก็จะใช้การชวนคิดชวนคุยแล้วก็ใช้คำถามเพื่อให้เข้าใจตัวเองค้นพบคำตอบเนี่ยเรียกว่า Life Coaching
อยากจะขอบคุณที่ช่วย ให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น
เป็นการคุยกัน ของคนที่เพิ่งรู้จักกันแต่เป็น1ชั่วโมงที่ดีครับ รู้สึกว่าพี่เขาตั้งใจฟังเรามากเลยแล้วก็ให้คำตอบที่ดีกับเรามากเลย